สวัสดีค่ะ พบกับช่องรู้ไว้ไม่โง่ เรามาเริ่มกันเลย ตอนถอดรหัส QR Code จากโรงงานรถสู่โลกที่ไร้เงินสด ในโลกยุคดิจิทัลที่อะไรๆก็ต้องสแกน QR Code ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินซื้อกาแฟแก้ว โปรดที่ Starbucks หรือจะขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส แค่สแกนปุ๊บก็ไปได้เลย หรือแม้แต่ร้านอาหารหลายร้าน ก็เปลี่ยนมาใช้เมนูแบบ QR Code เพื่อลดการสัมผัสในยุคที่เราเห็นสี่เหลี่ยมดำๆขาวๆนี้อยู่ทุกที่ คุณรู้ไหมคะว่า เจ้าสิ่งนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อการจ่ายเงิน หรือแม้แต่สแกนลาย มันมีจุดเริ่มต้นที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นเยอะเลยค่ะ ถ้าให้เดาว่า QR Code เกิดขึ้นครั้งแรกที่ไหน หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นซิลิคอนวัลเลย์หรือไม่ก็เมืองใหญ่สุดล้ำในจีน แต่ความจริงที่น่าทึ่งก็คือ QR Code เกิดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ และที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้น คือมันไม่ได้เกิดในห้องแลบสุดไฮเทคของบริษัท เทคโนโลยีชั้นนำ แต่กลับถือกำเนิดขึ้นในโรงงานผลิตรถยนต์ งงละสิคะว่าไปเกี่ยวกันได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในสี่เหลี่ยมเล็กๆ ที่ทรงพลังนี้กันค่ะ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หรือเมื่อประมาณเกือบ สามสิบ ปีที่แล้ว โลกยังไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีแอปพลิเคชัน ไม่มีการสแกนจ่ายเงินด่วน จีเหมือนตอนนี้ แต่ในโรงงานผลิตรถยนต์ของบริษัทโตโยต้า ซึ่งเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น กำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่ หลวงปัญหานั้นคืออะไร ก็คือการจัดการชิ้นส่วนรถยนต์จำนวนมหาศาลค่ะ ลองนึกภาพนะคะ ในสายพานการผลิตรถยนต์ หนึ่งคัน มีชิ้นส่วนเป็นพันพันหมื่นหมื่นชิ้น ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นมาจากซัพพลายเออร์ที่แตกต่างกัน มีรุ่น มีสี มีขนาดที่ไม่เหมือนกันหมด การจะตรวจสอบย้อนกลับว่าชิ้นส่วนไหนมาจากไหน ผลิตเมื่อไหร่มีตำหนิหรือไม่ เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับคุณภาพของรถยนต์ในยุคนั้นค่ะ ก่อนหน้านี้พวกเขาใช้บาร์โค้ดแบบเส้นเดียว linear barcode ที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละค่ะ แต่เจ้าบาร์โค้ดแบบเส้นนี้มีข้อจำกัดเพียบเลย อย่างแรกเลยคือ มันเก็บข้อมูลได้น้อยมาก แค่ไม่กี่ตัวอักษร พอจะใส่ข้อมูลเยอะๆ ก็ต้องทำบาร์โค้ดให้ยาวยืด จนไม่มีที่แปะ แถมยังต้องสแกนจากทิศทางเดียวเท่านั้น คือถ้าพลิกไปพลิกมานิดหน่อย ก็อ่านไม่ได้แล้ว ทำให้ต้องเสียเวลาจัดวางชิ้นส่วน ให้ถูกทิศทางก่อนสแกน ส่งผลให้การผลิตล่าช้า และเกิดความผิดพลาดได้ง่าย ปัญหาเหล่านี้สร้างความปวดหัวให้กับวิศวกรอย่างมาก จนกระทั่งบริษัท Denso Wave ซึ่งเป็นบริษัทลูกของโตโยต้าได้รับภารกิจสำคัญ นั่นคือการสร้างระบบการอ่านโค้ดแบบใหม่ที่จะมาช่วยแก้ปัญหานี้ให้ได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของฮีโร่ของเราค่ะ ชายที่อยู่เบื้องหลังนวัตกรรมนี้คือ คุณมาซาฮิโร่ ฮาระ Masahiro Hara วิศวกรจาก Denso Wave เขาและทีมงานตั้งใจออกแบบโค้ดที่สามารถตอบสนองอย่างรวดเร็ว Quick Response ต่อการสแกน และนี่เองค่ะ คือที่มาของชื่อ QR Code หรือ Quick Response Code คุณฮาระและทีมงานของเขาทำงานอย่างหนักเพื่อค้นหารูปแบบที่เหมาะสม ว่ากันว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากกระดานโกะซึ่งเป็นเกมกระดานของญี่ปุ่น ที่มีจุดและเส้นจำนวนมาก เขาคิดว่าถ้าสร้างรูปแบบที่ซับซ้อน แต่มีแพทเทิร์นที่ชัดเจน ก็จะสามารถเก็บข้อมูลได้มากขึ้น และอ่านได้จากทุกทิศทาง หลังจากลองผิด ลองถูกอยู่นานในที่สุด พวกเขาก็ประสบความสำเร็จในการสร้าง QR Code ขึ้นมาได้ โดยมีคุณสมบัติที่เหนือกว่าบาร์โค้ดแบบเดิมมากมายเลยค่ะ หนึ่ง เป็นโค้ด สอง มิติ สอง ดี Matrix Code ไม่ใช่แค่เส้นเดียวเหมือนบาร์โค้ด แต่เป็นตารางสี่เหลี่ยม ทำให้สามารถเก็บข้อมูลได้มหาศาล เมื่อเทียบกับบาร์โค้ดแบบเดิม จากไม่กี่สิบตัวอักษร กลายเป็นหลายพันตัวอักษร ข้อมูลทั้งหมดของชิ้นส่วนรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นชื่อซัพพลายเออร์ วันที่ผลิตรุ่น หรือข้อมูลคุณภาพอื่น ๆ ก็สามารถถูกบรรจุลงไปใน QR Code อันเล็ก ๆ นี้ได้ทั้งหมด สอง อ่านได้จากทุกทิศทาง Omnidirectional Readability นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ ไม่ว่า QR Code จะถูกพลิกเอียงไปมุมไหน ระบบก็ยังสามารถสแกนและอ่านข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ประหยัดเวลาในการจัดเรียงชิ้นส่วนบนสายพานการผลิตไปได้อย่างมหาศาล ความเร็วคือหัวใจสำคัญของโรงงาน และ QR Code ก็ตอบโจทย์นี้ได้สุดๆ สาม มีระบบแก้ไข ข้อผิดพลาด Error Correction เป็นอีกหนึ่งความอัจฉริยะของ QR Code ที่หลายคนอาจไม่รู้ นั่นคือ แม้ว่า QR Code จะมีรอยเปื้อนฉีกขาด หรือเสียหายไปบางส่วน ระบบก็ยังสามารถอ่านข้อมูล และแก้ไขข้อผิดพลาด เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ต้องเสียเวลามาสแกนซ้ำ หรือแก้ไขข้อมูลบ่อยๆ ในช่วงแรก QR Code ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในอุตสาหกรรมยานยนต์ของญี่ปุ่น เพื่อติดตามชิ้นส่วนคงคลัง และระบบโลจิสติกส์ทำให้กระบวนการผลิตมีประสิทธิภาพและแม่นยำขึ้นมาก ลดความผิดพลาด และเพิ่มความรวดเร็วได้อย่างน่าทึ่ง มันประสบความสำเร็จอย่างงดงามในการแก้ปัญหาที่พวกเขาเจอ แต่แล้วจุดเปลี่ยนที่สำคัญก็เกิดขึ้น แทนที่จะเก็บ QR Code ไว้ใช้แค่ในโรงงานของตัวเองบริษัท Denso Wave กลับตัดสินใจที่กล้าหาญมาก นั่นคือการเปิดให้ทุกคนสามารถใช้ QR Code ได้ฟรี โดยไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ Open Source ในปี หนึ่งพั เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นปีที่มันถูกรับรองให้เป็นมาตรฐานระดับสากล นี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ QR Code สามารถแพร่หลายไปทั่วโลกได้อย่างรวดเร็ว เพราะไม่มีใครต้องจ่ายเงินค่าสิทธิบัตรในการนำไปใช้งานนั่นเองค่ะ ในช่วงแรกแรก QR Code ไม่ได้เป็นที่นิยมในหมู่ผู้ใช้งานทั่วไป นอกญี่ปุ่นมากนัก เนื่องจากสมาร์ทโฟนยังไม่แพร่หลาย และกล้องมือถือส่วนใหญ่ยังไม่มีฟังก์ชันสแกน QR Code ในตัว แต่เมื่อเทคโนโลยีพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ สมาร์ทโฟนเริ่มมีประสิทธิภาพมากขึ้น และกล้องก็สามารถสแกน QR Code ได้โดยตรง โดยไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันเสริม การใช้งาน QR Code ก็เริ่มบูมขึ้นเรื่อยๆ ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือ ในประเทศจีน ที่ QR Code ได้รับความนิยมอย่างถล่มทลายในระบบการชำระเงินผ่านมือถือ กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของในตลาดซื้ออาหารริมทาง หรือแม้แต่จ่ายค่าเช่าทุกอย่างก็ใช้ QR Code ไปหมด และการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ QR Code ถูกนำมาใช้ในวงกว้างทั่วโลกอย่างก้าวกระโดด มันกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการลงทะเบียนเข้าออกสถานที่ Contact Tracing การเข้าถึงเมนูดิจิทัลแบบไร้สัมผัส และการชำระเงินเพื่อลดการสัมผัสเงินสดและบัตรต่างๆ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ในโรงงานรถยนต์ของญี่ปุ่น เพื่อแก้ปัญหาการจัดการชิ้นส่วนรถยนต์ สู่การเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลก และกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวันของเราในยุคดิจิทัล เห็นไหมคะว่า บางทีนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ไม่ได้มาจากแหล่งที่คุณคาดคิด แต่มาจากความต้องการง่ายๆ ที่อยากจะแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะ เป็นเรื่องราวที่สอนให้รู้ว่าไอเดียเล็กๆ ที่แก้ปัญหาได้จริง ก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับโลกได้เสมอเลยนะคะ อยากฉลาดขึ้นวันละนิด กดติดตามไว้เลย แล้วเจอกันในความรู้ง่ายๆ ตอนต่อไปคะ